แค่เป็นผู้หญิงก็เสี่ยงกว่า ห้า อันดับโรคที่ไม่ควรฮิต วันนี้ Krungthai-AXA Life ชวนคุยปัญหาสุขภาพของผู้หญิงที่ทุกคนต้องเจอ หนึ่ง เนื้องอกในมดลูกเกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเอสโตรเจนที่สร้างรังไข่ สอง ช็อกโกแลตซีสต์คือภาวะที่เยื่อบุผนังมดลูกโตนอกมดลูกทำให้อักเสบและเป็นผังผืด สาม ภาวะกระดูกพรุนคือภาวะที่ร่างกายสูญเสียมวลกระดูกอย่างรวดเร็วทำให้กระดูกเปราะหรือหักง่าย ข้อ สี่ คือมะเร็งเต้านมเกิดจากความผิดปกติของเซลล์ท่อน้ำนมทำให้มีก้อนเนื้อผิดปกติขึ้นมา ข้อ ห้า คือมะเร็งปากมดลูกเกิดจากเชื้อ เอช พี วี ซึ่งสามารถติดต่อผ่านทางเพศสัมพันธ์สูบบุหรี่หรือร่างกายมีภูมิคุ้มกันบกพร่อง เห็นไหมผู้หญิงอย่างเราเสี่ยงโรคมากมายจริงๆ ไหนจะโรคร้ายที่ค่ารักษาแพงอีก แต่เราก็รับมือกับความเสี่ยงได้นะ ตอนนี้ Krungthai-AXA ประกันชีวิตเขามีแคมเปญคุ้มเวอร์พลัสเป็นปีที่ สอง แล้ว และมีประกันโซชิลคุ้มเวอร์ดูแลครบเรื่องโรคร้ายทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เจอโรคร้ายเหมาจ่ายสูง สามจุดห้า ล้านบาท แถมชดเชยรายวันให้ด้วย โรคร้ายไม่กลัว มีเงินชัวร์ให้ใช้